สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะครับวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 5 นะครับเรามาสรุปผลของวันที่ 4 กันก่อนนะครับ สำหรับแนวทางของวันที่ 4 นะครับ ที่ผมให้ไว้นะครับ เด่นน้อยมัดรวมนะครับ ผมให้เด่นไปที่ 2 และก็ 3 นะครับเน้นไปที่ 2 นะครับผลน้อยพิเศษนะครับ05285 นะครับก็เข้ามาที่ 2 หลัก หน่วยบนนะครับ น้อยปกตินะครับ14734นะครับก็เข้ามาที่ 3 หลัก 10 ล่างนะครับน้อย VP นะครับก็27497นะครับก็เข้ามาที่ 2 หลักร้อยนะครับ แต่ถ้าเข้าหลักร้อยผมถือว่าหลุดนะครับ ก็สำหรับเด่นน้อยมัดรวมนะครับรับไป 2 เด้งนะครับน้อยพิเศษ 1 เด้งแล้วก็น้อยปกติ 1 เด้งนะครับ เน้นย้ำเสมอนะครับว่า น้อยมัดรวมนะครับให้นำไปใช้เป็นรูด19 ประตูนะครับ จะเลือกตัวใดตัวหนึ่งหรือทั้ง 2 ตัวก็ได้นะครับ ก็ถือว่าแนวทางยังเดินดีต่อนะครับ ก็ในส่วนของนอยมัดรวมนะครับที่หยุดไป ผลของฮานอยนะครับ ที่ผมให้ไว้จะให้ไว้ตั้งแต่วันที่ 31 นะครับเนื่องจากว่าฮานอย ผลฮานอยนะครับหยุด 4 วันนะครับตั้งแต่วันที่ 31 จนถึงวันที่ 3 นะครับแล้วก็เพิ่งมาออกผลวันที่ 4 นะครับ ต่อไปเป็นนอยพิเศษนะครับผมให้เด่นไปที่ 4 แล้วก็ 5 นะครับ ผลนะครับ05285 นะครับ ก็เข้ามาที่รูด 5 บนล่างเลยนะครับ50 เข้ามาที่ 50 บนแล้วก็ 5 หน่วยบน หน่วยล่างนะครับ แล้วก็เข้าตัวเจาะ5885 นะครับ ในส่วนของน้อยพิเศษก็รับไป 3 เด้งนะครับ รูด 5 บนล่างนะครับแล้วก็ตัวเจาะ8558 นะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับมา 5 บนล่างนะครับแล้วก็ 8 หลัก 10 ล่างนะครับ 5 เป็นตัวชนกับเด่น 2 ตัวนะครับก็ถือว่ามาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ก็ถือว่าแนวทางยังเดินดีต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับ สำหรับผลน้อยปกตินะครับ14734นะครับในส่วนของเด่น 2 ตัวนะครับ8กับ 9 ก็ถือว่าหลุดนะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับ มาที่10มาที่ 1 หลักร้อยบนนะครับแล้วก็ 4 บนล่างนะครับก็มา 2 เด้งเลยนะครับสำหรับเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับ นอย VP นะครับผมให้เด่นไปที่7แล้วก็8นะครับ ฟันไปที่7นะครับผลนะครับ2 7 4 9 7นะครับก็ เข้ามาที่7บนล่างเลยนะครับก็รับไป2เด้งนะครับถ้าท่านใดนำไปใช้เป็นรูด19ประตูนะครับ และก็เข้าตัวเจาะนะครับ7997นะครับก็รับไปอีก1เด้งนะครับในส่วน3ตัวพลาดไปแต้มเดียวนะครับ พลาดไป1ตัวนะครับ จะมีชุดที่ผมให้475นะครับผลออก274นะครับก็พลาดไปตัวหนึ่งนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าได้รูดทั้ง7บน7ล่างแล้วก็ตัวเจาะ2ตัวนะครับ แนวทางของฮานอยนะครับ ของวันที่4นะครับก็ถือว่ายังเดินดีต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในวันที่5กันเลยนะครับ เริ่มกันที่เด่นน้อยมัดรวมนะครับ เด่นน้อยมัดรวมนะครับที่ผมคำนวณได้นะครับ ได้มาที่2และก็3นะครับ ฟันไปให้ที่2นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับเด่นน้อยมัดรวมนำไปใช้ มีโอกาสมาได้ทั้งนอยพิเศษนอยปกติและก็นอย VP เช่นเดิมนะครับเน้นย้ำให้นำไปรูดเป็น19ประตูนะครับ จะเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับมีโอกาสมาได้ทั้ง2ตัวนะครับแล้วแต่เพื่อนๆสมาชิกจะนำไปใช้นะครับ ต่อไปเป็นเด่นนอยพิเศษนะครับ เด่น2ตัวนะครับผมคำนวณไว้ที่9และก็0นะครับผมฟันไปที่0นะครับ ชุด2ตัวนะครับ ไม่ใช่นะครับ ชุด2ตัวคู่9นะครับ เราเริ่มที่9 2นะครับ 9 3 9 4แล้วก็95นะครับ ชุดคู่0นะครับก็จะได้ที่02 03 04แล้วก็05นะครับ ชุด3ตัวนะครับ2 0 5 3 0 5แล้วก็6 0 3นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับคำนวณมาที่5 8และก็1นะครับ ชุด2ตัวผมฟันไปให้ที่03นะครับ แล้วก็93แล้วก็05แล้วก็95นะครับ ชุด3ตัวนะครับผมฟันไปให้ที่305นะครับ ในส่วนของนอยพิเศษนะครับ เรามาต่อกันที่นอยปกติเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ต่อกันที่แนวทางของนอยปกติ เด่น2ตัวของนอยปกตินะครับ ที่ผมคำนวณได้นะครับคือ8และก็9นะครับ ผมฟันไปให้ที่9นะครับ ชุดคู่9นะครับ หาชุดคู่8ก่อนนะครับก็จะเป็น85 86 87และก็88นะครับ ชุดคู่9ก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็น95 96 97แล้วก็98นะครับ ชุด3ตัวนะครับ ก็จะได้ที่7 9 8 8 9 5และก็1 9 8นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับคำนวณมาที่6 2และก็9นะครับ ชุด2ตัวนะครับผมฟันไปให้ที่95นะครับ แล้วก็98นะครับ แล้วก็ ชุดคู่8ก็85กับ88นะครับ ชุด3ตัวนะครับฟันไปให้ที่198นะครับ สำหรับเด่น2ตัวนะครับ8และก็9นะครับก็ชนกันที่9นะครับกับเด่น3ตัวมา1-2ตัวนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นผลการเย็นนี้นะครับ ว่าตัวชนจะมาหรือเปล่านะครับในส่วนของน้อยปกตินะครับส่วนตัวนะครับ ผมชอบ9นะครับส่วนตัวเลยนะครับ แล้วก็คู่98นะครับจะชอบมากที่สุดนะครับสำหรับ หน่วยปกตินะครับ ก็เพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูนะครับอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเด่นนอย VP นะครับผมคำนวณไว้ที่5และก็6นะครับ ผมฟันไปให้ที่5นะครับ แล้วก็ในส่วนของเด่นนอย VP นะครับให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับ มีโอกาสมาได้ 50% นะครับ ให้ระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับนอย VP นะครับ ชุดคู่5นะครับก็จะได้ที่56 57 58แล้วก็59นะครับ ชุดคู่6ก็จะเป็น66นะครับแล้วก็67 68แล้วก็69นะครับ ชุด3ตัวนะครับฟันมาที่3 5 9นะครับ4 5 7และก็7 5 7นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับคำนวณมาที่7 0และก็3นะครับ ชุด2ตัวนะครับฟันไปให้ที่59นะครับ แล้วก็69นะครับแล้วก็57แล้วก็67นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ ฟันไปให้ที่ 757 นะครับ และก็ 457 นะครับ ให้ไว้ 2 ชุดนะครับสำหรับนอย VP นะครับ เพราะว่าผมกลัวเบิ้ลนะครับ เบิ้ลหรือหามนะครับสำหรับ นอย VP นะครับ ก็ ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางของฮานอยนะครับ ก็สรุปมาให้เพื่อนๆเช่นเดิมนะครับ ครบถ้วนทุกนอยนะครับ ทั้งนอย VP นอยปกติแล้วก็นอยพิเศษนะครับ แล้วก็เด่นนอยมัดรวมด้วยนะครับ ก็หวังว่าแนวทางจะเดินดีต่อเนื่องนะครับ แนวทาง ช่วงนี้แนวทางกำลังเดินดีนะครับ ยังไงเพื่อนๆ ก็ลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ก็เน้นย้ำเช่นเดิมนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็ก่อนนำไปใช้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับ ยังไงนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจแล้วก็กดแชร์ทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะครับได้ทำแนวทาง มาให้เพื่อนๆในทุกๆวันนะครับ แล้วก็จะได้หาแนวทางใหม่ๆนะครับ ที่เดินดีนะครับมาให้เพื่อนๆนะครับ และก็ สำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมใหม่นะครับยังไงอย่าลืมกดติดตามทางช่องไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆในที่ทางช่องเราลงไว้ให้นะครับ ถ้ายังไม่มั่นใจในแนวทางของเรานะครับ ย้อนดูคลิป ก่อนหน้านี้เพื่อ นำไปพิจารณาก่อนก็ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับเฮงๆรวยๆกับแนวทางของนอยมัดรวม แล้วก็นอยพิเศษนอยปกติแล้วก็นอย VP ทั้ง 3 นอยเลยนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ ในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ